ของใครครับ แม่เอาออกได้ไหมแม่ออกได้ไหม
แม่ซื้ออะไรมาฝากวะ
แม่ชื่ออะไรมาฝากวะไหนไหนไหนเรามาแกะกันเรามาแกะกันยืนไว้เกาะไว้เกาะไว้ยืนยืนลูกชายแม่ยืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาออกให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หึ
แม่ออกให้เนาะ แม่ออกให้เนาะ อยู่ที่มาทางนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ว้าวชอบไหมครับชอบไหมครับว้าว กดแล้วเว้ยชอบไหมลูกชอบไหมครับ จริงจริงจริง
เบิ่งบางหามันไปนอนนั่นเขา
จริงจริงจริงขี่ไหมลูกขี่ไหมขี่บ่ไอขี่ไหมขี่นี่ไหมลูกขี่มาขี่มาเออตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อยเลยอ่ะหอมหอมน้องหน่อยหอมน้องหน่อยอ่ะหอมน้องหน่อย จุ๊บหน่อยลูกเออเออ ยิ้มหน่อยอ่ะจริงจริงจริง
<laughs> มักวะ มักทีละมักที
จริงจริง จริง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  จริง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 เออน้องน่ารักเว้ยน้องน่ารักเออน้องน่ารักไหมครับ มันเข็นเว้ย มันเข็นเว้ยไหนแม่พานั่ง นั่งไหมครับ ไอ้เบิ้งหน้ามันนะไอ้